สัตว์นรกเนี่ยตายแล้วเกิดในนรกต่อใช่ไหมแล้วต่อหนึ่งครั้งล่ะนานขนาดไหนนับจำนวนปีได้ไหม พระพุทธเจ้าบอกนับปีไม่ไหว ทรงอุปมาได้หรือไม่พระเจ้าค่ะ บอกได้ พระองค์บอกว่าเกวียนเล่มหนึ่ง เกวียนที่บรรทุกเมล็ดงาของชาวโกศลมีอัตรายี่สิบขาลี ให้เรานึกถึงเกวียนที่บรรทุกเมล็ดข้าวเปลือกของชาวนาเราแล้วกันนะประมาณนี้ บรรทุกเมล็ดงาเต็มหมด ทุกหนึ่งร้อยปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออกหนึ่งเมล็ด ทำอย่างนี้ไปทุกหนึ่งร้อยปี จนกระทั่งเมล็ดงาหมด นั่นน่ะหนึ่งส่วนอภุทานรก นรกที่ตื้นที่สุด สิบชั้นอภุทานรกนะเราก็ไล่ไปจนถึงปัทุมนรก อุปมาเนี้ยเทียบกับอภุทานรกลึกลงไปยาวนานยี่สิบเท่าลึกลงไปอีกอายุต่อหนึ่งชาติของเขาเนี่ยก็ยี่สิบเท่ายี่สิบเท่ายี่สิบเท่าไล่ไปเรื่อยๆหนึ่งชั่วอายุของสัตว์นรกก็นานสุดๆแถมตายแล้วก็กลับมาเกิดเหมือนเดิมอีก นะซ้ำอย่างนี้หลาย แสนหลายล้านรอบ นี่ก็คือช่วงระหว่างที่เรารอก่อนที่จะได้เป็นมนุษย์อีกครั้ง